คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลวันนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามที่จะถึงนี้นะครับกว่าจะได้เลขเซียมซีงวดนี้มาแน่นะครับเราไปดูครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับ ล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า เจนจ้าจริงจังได้โพสต์ภาพการเขย่าเซียมซีครับ และระบุข้อความว่าแฮชแท็กเพียงขอสามตัวตรง ไปดูกันนะครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับนี่ครับเสียงเซียมซีขอโชคขอลาภนะครับดูครับดูกล่องใส่เซียมซีครับ อันใหญ่เลยนะครับกว่าจะเขย่าออกมาได้นะครับก็ใช้เวลานานพอสมควร Facebook เจนจ้าจริงจังก็โพสต์คลิปลงไปนะครับบอกว่าวันเกิดขอสามตัวตรงๆเลย นี่ครับกว่าจะเขย่าได้ครับดูคนเขย่าก็ใช้เวลานานพอสมควรแต่เลขออกมานะครับเป็นเลขสวยเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับนี่ครับขอสามตัวตรงแต่ได้มาสองตัวครับ เลขห้าแปดครับเลขเขย่าเซียมซีในวันเกิดครับ ครบรอบคล้ายวันเกิดห้าแปดเป็นเลขสวยเลยทีเดียวนะครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับท่านผู้ชมครับกลับหน้ากลับหลังได้เลยนะครับขึ้นบนลงล่างกันได้เลยนะครับห้าแปดแปดห้าครับก็ขอขอบคุณที่มาจาก Facebook เจนจ้าจริงจังมากๆนะครับที่บอกเลขสวยเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมนะครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดขออำนวยพรท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขเสี่ยงเซียมซีวันเกิดห้าแปดทุกท่านทุกคนเลยนะครับรักท่านครับขอบคุณครับ